สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม พัฒนาการของอาณาจักรอยุธยา โดยคุณครูโชติ ณ รังษีนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และการปกครองของอาณาจักรอยุธยานะครับ ปัจจัยที่ส่งเสริมความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และการเมืองการปกครองของอาณาจักรอยุธยานะครับ อาณาจักรอยุธยามีพื้นฐานวัฒนธรรมที่มีมาตั้งแต่โบราณอยู่แล้ว กรุงศรีอยุธยาเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของแคว้นโบราณก็คือ แคว้นสุวรรณสุพรรณภูมิ แคว้นละโว จึงมีรากฐานวัฒนธรรมที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และได้รับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาผสมผสานกัน เช่น ของเขมร มอญ อินเดีย จีน อาหรับ และตะวันตก อยุธยามีผู้นำที่มีความสามารถ ในสมัยอยุธยามีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการสงคราม จึงสามารถขยายอาณาเขตของดินแดนได้อย่างกว้างไกล นอกจากนี้ยังมีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการปกครอง ส่งเสริมการค้าขาย การติดต่อกับชาวต่างชาติ และมีการส่งเสริมวัฒนธรรม ทำให้กรุงศรีอยุธยานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองทางทางด้านเศรษฐกิจ และมีความเจริญทางด้านศิลปะวัฒนธรรม มาเป็นระยะเวลากว่า สี่ร้อย กว่าปี ในรูปนี้ก็คือวัดสันเปาโล จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นหอดูดาวในสมัยพระนารายณ์มหาราช ที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกมานะครับ กษัตริย์ในสมัยอยุธยาที่มีความสามารถได้แก่ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนาอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เป็นกษัตริย์ผู้สร้างความมั่นคงทางด้านการปกครองให้กับกรุงศรีอยุธยา ทั้งทางด้านการทำสงคราม การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งใช้มาจนถึงสมัยรัชกาลที่ ห้า ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ มีการส่งเสริมด้านวรรณกรรมและพระพุทธศาสนาเป็นต้น ต่อไปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นกษัตริย์ผู้ทรงประกาศอิสรภาพ และกอบกู้เอกราช ทรงสร้างความมั่นคงทางด้านการเมือง การทหารให้กับกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นผู้ทรงเจริญสัมพันธ์ทางการทูตกับนานาชาติ และส่งเสริมกวี การเขียนงานวรรณกรรมเป็นต้น ปัจจัยอีกอันหนึ่งที่ทำให้กรุงศรีอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองก็คือ กรุงศรีอยุธยามีทำเลที่ตั้งที่ดีและอุดมสมบูรณ์ กรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ที่ราบลุ่ม และมีแม่น้ำสำคัญสามสายล้อมรอบทั้งสี่ทิศ ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำลำคลองที่มีอยู่มากมาย ทำให้กรุงศรีอยุธยาสามารถติดต่อกับหัวเมืองใกล้เคียงได้สะดวก จึงเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าจากหัวเมืองเช่น ของป่า สินค้าทางการเกษตรที่ต่างชาติต้องการ นักเรียนลองดูนะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งก็คือแม่น้ำลพบุรีทางทิศเหนือ หมายเลขสองคือแม่น้ำป่าสักทางทิศตะวันออก หมายเลขสามแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกและก็ทิศใต้นะครับนักเรียน ประเด็นต่อไปก็คือ กรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ไม่ไกลจากอ่าวไทย เดินเรือเพียง สามถึงสี่ วันก็ถึงปากอ่าวไทย ทำให้เรือของต่างชาติเดินทางเข้ามาค้าขายที่กรุงศรีอยุธยาได้สะดวก มีการค้าขายกับดินแดนที่อยู่ใกล้เคียงเช่น เขมร มอญ และดินแดนที่อยู่ห่างไกลเช่น อินเดีย จีน อาหรับ และชาติตะวันตก กรุงศรีอยุธยาได้พัฒนาขึ้นเป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญของภูมิภาค เพราะเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าจากนานาชาติ ที่พ่อค้าชาวต่างชาติต้องการเข้ามาซื้อหา การติดต่อกับต่างชาติทำให้กรุงศรีอยุธยาได้รับวัฒนธรรมต่างชาติมาผสมผสาน จึงมีวัฒนธรรมแบบผสมผสานทั้งจากเขมร จีน อินเดีย และวัฒนธรรมตะวันตก ตัวอย่างในรูปนี้ก็คือ ภาพวาดลายเส้นเกาะเมืองอยุธยา โดยชาวยุโรปที่เข้ามาในปลายสมัยของพระเจ้าปราสาททอง แสดงถึงที่ตั้งสถานที่สำคัญต่างๆในอาณาจักรอยุธยาครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กรุงศรีอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองก็คือ มีการจัดระเบียบระเบียบการปกครองที่ดี กรุงศรีอยุธยามีการจัดระเบียบการปกครองที่มีประสิทธิภาพ โดยแบ่งหน่วยงานราชการออกเป็นกรมต่างๆ ดูแลครอบคลุมในทุกด้าน เช่น ด้านพลเรือน ด้านทหาร ด้านการต่างประเทศ ด้านการค้าและการติดต่อกับต่างชาติ นอกจากนี้ยังมีการออกพระอัยการหรือกฎหมายจำนวนมาก ครอบคลุมทั้งในเรื่องของการทะเลาะวิวาท การลักขโมย การร้องทุกข์ การแบ่งทรัพย์สิน การเกษตร การค้าขาย การกู้หนี้ยืมสิน การควบคุม กำลังคน กฎหมายเกี่ยวกับทาส และอื่นๆ จึงทำให้การบริหารราชการมีประสิทธิภาพและมีความมั่นคงมาก สุดท้ายนี้เราจะเห็นได้ว่าปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจ และการปกครองของอาณาจักรอยุธยาก็คือ การมีผู้นำที่มีความสามารถ การมีที่ตั้งที่เหมาะสม การมีพื้นฐานวัฒนธรรมที่ดีอยู่แล้ว สุดท้ายก็คือมีการจัดระเบียบการปกครองที่ดีนั่นเองนะครับนักเรียน สวัสดีครับ